ค่ำคืนนี้แล้วนะสำหรับการแข่งขัน VNL 2023 ไทยเจอกับโครเอเชีย ซึ่งเป็นแมตช์เป็นนัดที่ทำให้ทุกคนคิดมากคิดไม่ เฮ้ย ตกลงแนนทัดดาวนึกแจ้งจะได้ลงแข่งขันหรือไม่ มากไปกว่านั้นนะครับ ตกลงแล้วพรพรรณ เกิดปราชญ์หายดีแล้วหรือยัง จะได้ลงมาเซตให้เพื่อนๆได้ตีหรือเปล่า ต้องติดตามกันครับ ทางทีมงานสตาฟโค้ชได้ติวเข้มสิริมามานกิจ ตัวเซตอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยอย่างเข้มข้น ในแมตช์ที่ต้องเจอกับโครเอเชียนะครับ เราชื่อชั้นดีกว่า และสถิติที่ผ่านมาคือเราชนะเขาปี 2010 เราก็ชนะ ปีที่แล้ว 2022 เราก็ชนะ ชนะขาดด้วย ปีนี้ล่ะเป็นอย่างไรยังไม่รู้นะครับ ต้องติดตามคืนนี้เลย 00.00 น.ติดตามกัน แต่แอดมินคิดว่าค่ำคืนนี้สิริมามานกิจได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน แอดมินเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ต้องรอติดตามกันครับ ไทยกับโครเอเชีย VNL 2023 สนามที่ 2 หลังจากจบแมตช์นี้เราก็จะไปสนามที่ 3 ที่ประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าว้ายแต่ละทีมเนี่ยมาจัดเต็มสนามที่ 3 โดยเฉพาะสนามที่ประเทศไทย พวกเธอจะมาจัดเต็มอะไรขนาดนี้ เราต้องเจอกับ 4 ยักษ์ใหญ่มาเฟียวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะเป็นบราซิล กาบี้ก็มา ไหนจะตัวมัมวอลเลย์บอลไทซ่า โห ญี่ปุ่น ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมานี้ เราไม่เคยชนะญี่ปุ่นเลย ล่าสุดญี่ปุ่นชนะสหรัฐอเมริกาด้วย 3-2 เซต โอ้โห ก็มาเล่นที่ไทย ตุรกีก็มาแข่งที่ประเทศไทย โอ้โห ศูนย์รวมดาว ทุกคนอยากมาแข่งที่ประเทศไทยมาก ขนกันมายิ่งกว่า ไหนจะวากัส และส้มส้มเนเธอร์แลนด์ ส้มส้มเนเธอร์แลนด์คือแข็งแกร่งมาก ล่าสุดก็เอาชนะโปแลนด์ไป3โบ เฮ้ย สนามที่ 3 ไทยเจอศึกหนักมาก แอดมินก็อยากจะบอกทุกคนว่าเป็นกำลังใจให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วย คอมเมนต์เยอะๆให้กำลังใจพวกเธอ เพราะว่ากำลังใจสำคัญที่สุด โอเคนะ ไปแล้ว